Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Resident Evil Village Cloud นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นภาค 8 นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Resident Evil Village นั่นเองนะครับ อันนี้ในเวอร์ชัน Cloud นะก็คือเกมนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะท่านผู้ชมนะเป็นการส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์แล้วให้เซิร์ฟเวอร์ส่งภาพกลับมานะครับคล้ายๆการเล่นแบบว่ารีโมทนั่นเองนะครับพูดไหมเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ OLED นะครับให้สีสันคมชัดสดใสนะครับจุดเด่นของเขาคือการ touch screen หน้าจอแล้วหน้าจอสีคมชัดมาก ตัวจอยเนี่ยสามารถถอดออกมาเล่นอย่างนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะต่อจอยเล่นอย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้ ก็ถ้าจอยแยกมาอย่างนี้ก็คือเล่น 2 อันนะท่านผู้ชมนะถ้ามี 4 อันก็คือเล่น 4 คนนะท่านผู้ชมนะมี 2 อันเล่น 2 คน แล้วแต่เกมที่รองรับนะมี gyroscope มีระบบสั่นในตัวนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับมีขาตั้งในการตั้งเล่นนอกบ้านได้แบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มี ROM มาให้ในตัว 64 กิกนะครับสามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2 TB นะครับมีแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์นี่นานสูงสุด 5-9 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะมีช่องชาร์จ Type C 3.0 นะท่านผู้ชมนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถส่งภาพออกได้ทั้งจอ ทีวีมอนิเตอร์นะฮะแล้วก็ในส่วนของจอคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์นะ ไปซื้อมาได้นะครับราคาประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะประกันศูนย์1ปีมือ2อยู่ที่ราคามา 34,000 บาทนะ มือ2อยู่ที่ราคามา 7-8,000 บาทนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำในคลิปนะส่วนตัวเกมเนี่ยราคาประมาณ500 ถึง 800 บาทนะครับถ้าเป็นช่วงลดราคานะถ้าเป็นไม่ลดราคาก็อยู่ประมาณ1,100นะสำหรับตัวเกม Resident Village ตัวนี้นะครับมันเราจะมาเล่นกันนะครับท่านผู้ชมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ใช้เน็ตเล่นนะเกมมันจะรันได้ประมาณ60 เฟรมเลยนะครับท่านผู้ชมมีภาษาไทยด้วยนะสำหรับตัวเกมตัวนี้เนาะ เอาละ จริงๆผมควรต่อจอยเล่นนะแต่ผมไปเอาจอยมา นี่นะครับก็จอยเสริมจอยเสริม เดี๋ยวจะใช้จอยเล่นช่วยนะท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตขยับแป๊บหนึ่ง จะได้เห็นจอยหน่อยนะครับ โอเคเชื่อมต่อแล้วลุย หนุ่มหนาหนุ่มหนา นี่มานะครับเราก็กดเล่นได้เลยนะครับฟรีที่จริงผมเล่นไว้ไประดับหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะ <coughs> เอาเว้ยเอาเว้ย <coughs> ลีออน เอฟ เคนเนดี นี่2 ขีดเน็ต รอโหลดรอโหลดตึงๆ เอาละ <coughs> มาแล้ว นี่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะ มาแล้วจ้า อุ้ย กดผิดคนดู ไว้ กดผิดกดผิดคนดูมาเอาไป กว่าจะได้เล่นนะ คอนนิกยัง เกมมาละ ไปเริ่มเล่นต่อนะครับ เซฟล่าสุด โอ้เสียงเกมแบบใช้ได้คนดูผมบอกเลย เอาเข้ามาหน่อย นี่เราเล่นถึงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเราต้องไปจุดไหนวะ แป๊บนึงขอเช็คก่อน เมืองตะวันออกเก่าเราต้องไปจุด ตรงนี้ใช่ไหม ค้นหาสำเร็จแล้วยังไม่ได้สำรวจเราต้องไปสำรวจบ้านหลังนี้เหรอ อยู่ข้างหลังเรานะท่านผู้ชมนะ นี่ ตัวเกมก็ไม่ได้แหลกหน่วงอะไรมากนะท่านผู้ชมนะล็อกอยู่โอเค ปึ๊บเข้ามาเฮ้ย เจอยายแก่ๆว่ะ
In life and in death.
ทั้งยามและทั้งยามเป็นและยามตายเรามอบความรุ่งโรจน์ให้
Hello?
เฮ้ยฮัลโหลคุณไม่ควรออกมาอยู่ตรงนี้นะมันไม่ปลอดภัย
What the hell?
อะไรกันเนี่ยมันไม่รู้หรอว่ายายแกมันแต่งตัวอย่างนี้มัน <laughs> นี่เองเหรอ
The child's
พ่อของเด็กเนี่ย
Child?
เด็กเหรอนี่เดี๋ยวสิหมายถึงโรสเหรอโรสอยู่ที่นี่เหรอ โรสใช่
She is in
เด็กกำลังตกอยู่ในอันตรายมาก
Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen.
ตั้งแต่ คุณแม่ มิเรนดาพาเธอกลับมาทั้งหมู่บ้านเราก็ตกอยู่ในความมืดมิดพูดอะไรของคุณน่ะสัตว์ประหลาดนั่นเหรอ
The castle bell heralds
ระฆังปราสาทประกาศอีกครั้งถึงอันตรายพวกมันกำลังมา
No.
ไม่สิโรสอยู่ไหนเนี่ย
Rose? Who's Mother Miranda?
คุณแม่มิเรนดาคือใคร
Calls for us all.
ระฆังมันดังขึ้นแล้วเพื่อเราทั้งหมดพวกมันมาอีกแล้ว อ้าว
Rose is here?
โรสอยู่ที่นี่เหรอ โหลดศูนย์ก่อนเลย โอเคเปิดแมปก่อนครับ เอาเราเข้ามานี้เราจะไปยังไงอะทีนี้ ไป สำรวจบ้านแถวนี้ก่อนนะครับ เอ๊ะ ถามว่าหน่วงไหมก็ไม่หน่วงนะไม่ค่อยเราต้องพูดว่าหน่วงอยู่หน่วงอยู่ <laughs> แต่มันหน่วงน้อยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมก็ถือว่าเล่นได้นะครับ สะเดาะก่อน แล้วผมจะกลับไปจุดเดิมได้ไหมวะเนี่ยหมู่บ้านตรงนี้ ไม่ได้ โอเคอาจจะต้องไปด้านบนนะครับท่านผู้ชมนะ ดูแผนที่ โอเคเราต้องไปฝั่งนี้นะครับนี่ตรงไปยาวขึ้นไป เฮ้ยใช่เหรอวะ มีอะไรหรือเปล่าด้านบน นี่อะไรเนี่ย ตรวจสอบ
Guess this leads to the castle.
น่าจะเป็นทางไปปราสาทนะ ดูเหมือนมีบางอย่างมีรอยบุ๋ม โอเค ลองขึ้นไปดูฝั่งนี้ดิ นี่หนักเกินไปโอเค เดินสำรวจก่อนนะครับ ตัวเกมถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมนะ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ อะไรวะเนี่ย ต้องเข้าไปสำรวจทุกบ้านนี่หว่า แล้วเปิดไฟฉายกดตัวไหนผมยังไม่รู้เลย โอเคหุ้ยลูกซองว่ะ แต่มันไม่มีโอ้ลูกซอง ซองไฟโนตึงด้วยนะโอเคหยิบอ๋อชิ้นส่วนตรงนี้ ต้องไปใส่ตรงนู้นแน่นอนเลยนะ โอเค น่าจะเป็นแผนที่นะครับ กดดูก่อน อ๋อนี่เป็นจุด save นะทุกผู้ชมนะ โอเค save ไปก่อน warning ตรงนี้มีอีกที่หนึ่งนี่หว่า โอเค คุณใช้สิ่งนี้ไม่ได้อะโอเค แสดงว่าเราต้องเดินสำรวจนะอุ้ยทำไมอยู่ๆเน็ตเหลือขีดเดียว อันนี้ผมมาจากฝั่งนี้ใช่ไหม สุสาน เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเอ่ยตรงนี้ประตูชั้นนอกโอเค แสดงว่าเราต้องเดินลงไปตรงนี้แหละถูกแล้ว อ้าวติด แล้วนี่มีอะไรหรือเปล่านี่ เอ๋ เฮ้ย มาอีกแล้วคนดู ดินปืนหนึ่ง โอเค ดินปืน โอ้กับระเบิด กด X ติดตั้ง อะไรวะเนี่ยกระสุนโอเคมีหน่วงๆนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ มันเหลือแค่ขีดเดียวถ้ามันเต็มขีดมันก็จะไม่หน่วงเท่าไหร่ อ๋อกดค้าง อ๋อเป็นการปิดประตูแบบนี้ ปิดทำไมวะ มา ใครมันอยากบวกกับเรา มาแล้ว ดินปืนเว้ย กดแบบดูก่อน ข้างหลังนี่เราลงไปได้นะ แต่ติดเนี่ย เหมือนมันแบบพยายามให้เราไปด้านบนน่ะ คนดู ผมติดเนี่ยไปไม่ได้ โอเคไปก็ไปวะ มาเลยจับ เสียงแบบอยู่แถวนี้เลยอะ ว่าแต่เฮก นี่ก็ไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะนี่อะไรอะ โอเคเก็บของขึ้นมาก่อน สงสัยต้องขึ้นไปบวกแล้วแหละ นี่เบรกโอเคดินปืนมา มาเลยเพื่อน หยอ บ้าเอ้ยพ่อมีคนค่ะ มันต้องเข้าฝั่งไหนแน่นอนคนดู อาจจะเป็นฝั่งนี้นะครับ เปิดเข้าไป ปิดประตูขอร้องนะ นี่คุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย อย่าเข้ามา ถอยไปนะ
Please.
ได้โปรดอย่าทำร้ายเขาเลย
Whoa.
เว้อไม่เป็นไร ผมไม่ทำร้ายพวกคุณ หรอก
I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last.
ผมแค่ดีใจที่ได้เห็นคนปกติสักที
Have you seen any other survivors?
เห็นผู้คนที่รอดชีวิตคนอื่นบ้างไหม ไม่ ทุกคนอยู่ในบ้านของ
They're all at Louise's house,
ลุยซ่า
and she's not answering and the gate is locked.
แต่เธอไม่ตอบแถมล็อกประตูอยู่ เงียบหน้านางหนู เขาเป็นคนนอก อาจจะเห็นเงาหน้าผมหน่อยนะ ขออภัยด้วย บ้าจริง
Can an old man walk?
No.
ไม่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกำลังทำเขาบาดเจ็บ
He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's.
เขาเสียเลือดมาก เราต้องเข้าไปในบ้านลุยซ่า
Quiet.
เงียบๆนะ
Must be a way inside.
ต้องมีทางเข้าไปด้านในสิ
Stay here.
อยู่ตรงนี้นะ อย่าขยับไปไหน โอเค เราข้ามเลยดีกว่าคนดู ผมว่ามันต้องให้เรายิงแน่ๆเลย ยิงใครสักคนแน่ๆ โอเค มันต้องให้เราข้ามไปหาลุยซ่า มันมีซอมบอยอยู่แถวนี้นะครับ และก็มีของให้เราใส่ไอเทมแบบอื่น นี่ต้องเบรกกับเขาตรงนี้ โย อ้าว กูกระสุนลูกซองว่ะ โหลดเลย <laughs> easy ยิงปืน เราขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงนี้ ไม่ได้ โอเค เราต้องไปฝั่งนี้นะครับ โอ้เน็ตเหลือขีดเดียวอ่ะ ผมไม่สามารถเล่น ถามว่ามันลื่นไหมมันก็ลื่นอยู่นะ แต่มันแบบมันหน่วงอ่ะ คนดูเวลากดเนี่ย อุ๊ยระเบิด สารเคมีเหลว โอเค จัดไป น้ำปลาชิงคนดู มันล็อกจากอีกด้าน ต้องให้สองคนนั้นเข้าไป อะไรวะเนี่ยตัวนี้ จุดเซฟแน่เลยคนดู อ๋อ โอเค ไม่ใช่จุดเซฟ มันเป็นชิ้นส่วนนะ โซนนี้ ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ มันอาจจะต้องกลับไปใช่ไหม อ๋อ ต้องไปเปิดประตู เออ ต้องไปเปิดประตู โชว์ อันนี้ผมปรับภาพสุดแล้วนะ คุณดู แสงมันสะท้อนอะ เข้ามาเลย ทางสะดวกแล้ว เร็วเข้า เข้าไปสิ ใช้เวลานานชิบหายเลย
You're welcome.
ด้วยความยินดีนะ What the heck มันกระโดดข้ามมันนี่มาไม่ได้หรอวะ
Not used to relying on other people.
เขาไม่คุ้นกับการต้องพึ่งพาคนอื่นอ่ะขอโทษด้วยนะ
We'll be safe in here,
เราจะปลอดภัยที่นี่ใช่ไหม
won't we?
ต้องปลอดภัยแหละ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม
Wow.
Resident Evil Village Cloud นะท่านผู้ชมนะบนเครื่อง Nintendo Switch เล่นได้นะครับแต่อยู่ขึ้นอยู่กับความอินเทอร์เน็ตขึ้นอยู่กับความแรงอินเทอร์เน็ตด้วยนะคือมันไม่มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใกล้ๆนะครับมันก็อาจจะมีเล่นได้ประมาณขีด2ขีดนะประมาณนั้นเลยนะครับไปซื้อกันมาเล่นกันได้นะสำหรับตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้มิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า